แค่นี้ก็มันๆดีเพราะว่า เราใส่พวกวิปปิ้งครีมนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นแบบ นมสดอะไรไปเลยก็ได้นะ ไม่ไม่เลี่ยนดีด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ
ส่วนผสมนะคะก็มีเส้นสปาเกตตี้ค่ะ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ มีไส้กรอกค่ะ มีเห็ดฟาง หอมหัวใหญ่ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ หรือใครจะใช้เนยก็ได้นะ เนยสดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ อันนี้เป็นสูตรที่แบบว่า ทำเองง่ายๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเหมือนต้นตำรับ ขั้นตอนแรกเราตั้งน้ำใส่กระทะหรือว่าใส่หม้อนะคะ แล้วก็ต้มเส้นก่อนเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราจะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ก็แล้วแต่ปริมาณของเรานะคะ จะใช้เส้น